ใครที่เล่นกองหลังนี่คือสถานการณ์ที่เราไม่อยากเจอแน่นอนนะครับ คือคู่ต่อสู้อะไล่บีบเราไล่ปิดพื้นที่ปิดเพื่อนเรา ไม่ให้ส่งง่ายๆถึงสามคน นอกจากปิดตัวเราแล้วก็ยังปิดเพื่อนเราไม่ให้ส่งง่ายอีก สุดท้ายคือเราพบว่าเราเตะทิ้งเตะขว้างเป็นประจำเลยถูกปะแบบ ได้บอลไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ ต้องเตะทิ้ง บางทีก็บางทีถึงกับเสียบอลเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะมาเฉลยมาบอกความลับมาบอกสิ่งที่แบบ พอทุกคนรู้แล้วอ่ะทุกคนจะแบบเล่นกองหลังง่ายสบายนิ่ง ไม่โลนไม่ตื่นเต้นแบบจนแบบ ฉันจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยทุกคนจะเปลี่ยนชีวิตการเล่นกองหลังแน่นอน รู้ไหมครับคำนั้นคืออะไร คำนั้นก็คือทิศทางแปดทิศทางในการเล่นบอล หลายคนที่แบบฟังคลิปผมก็จะแบบจะเห็นผมพูดบ่อยๆนะครับ ซึ่งมันนำมาใช้กับกองหลังด้วย ดังนั้นใครที่เล่นกองหลังนะครับ ได้บอลแล้วนะครับ หรือจะได้บอลไม่มีบอลอะไรก็ตาม เราต้องสร้างทิศทางแปดทิศทาง รอบๆตัวเราเสมอ พอสร้างแล้วเนี่ย เราก็ลากไปสุดเส้นสนามเลยนะครับ ปั้ง เห็นไหมว่าแบบ พอเราได้บอลหรือจะได้บอลเนี่ย เราจะสามารถส่งให้ใครได้บ้าง ส่งให้เพื่อนคนไหน มันอาจมันจะไม่เป๊ะเนอะว่าแบบเพื่อนเราไม่ได้อยู่บริเวณนั้น แต่รู้อะไรไหม ถ้าเราเปิดบอลด้วยความแม่นยำไปตรงนั้นได้ ส่งบอลด้วยความแม่นยำไปตรงยัง ทิศทางเหล่านั้น พื้นที่เหล่านั้นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะไม่เสียบอลตรงนี้ ถูกไหม และเพื่อนเราอ่ะ จะมีโอกาสได้บอลสูง และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคู่ต่อสู้ไล่บีบไล่ปิดทิศทางการเล่นบอลของเราอ่ะ เราก็ยังมีทิศทางอื่นให้เราได้เล่นกับลูกบอลอีก คู่ต่อสู้ปิดทางนี้ถูกไหม คู่ต่อสู้ปิดทางนี้ แล้วแบบคู่ต่อสู้อีกสองคนน่ะ มันก็ปิดทางนี้อีก เป็นไงครับ ส่งไม่ได้ ดังนั้นทิศทางบริเวณเนี้ยโดนปิดแล้ว เราเหลือทิศทางไหนให้เล่น มีแปดทิศทางโดนปิดไปสาม เราเหลือห้าทิศทางในการเล่น เห็นไหม ไปตามนี้ได้เลย จะบังบอลแบบ เขาเรียกไง เลี้ยงบอลไปทางนั้น หรือว่าดึงบอลอะไรก็ได้อะ เรามีทิศทางให้เล่น เราไม่จำเป็นที่ต้องกังวลเกินไปนะครับ เรามีทางรอดของเราอยู่ มีเขาเรียกไง ทางบอลเออ ดังนั้นเวลาคู่ต่อสู้เข้ามาบีบเนี่ย ไปทางนี้ก็ได้ หลบทางนี้ก็ได้ โอเคไหม นอกจากหลบได้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะอะไรนะครับ เราสามารถที่จะ ส่งบอล เปิดบอลไปยัง บริเวณทิศทางเหล่านี้ได้ด้วย เห็นไหม ดังนั้นเวลาที่เราเจอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย ลงมือทำ กล้าที่จะทำนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเล่นกองหลังเก่งขึ้น และถ้าเราทำได้ รู้ไหมครับ เกิดอะไรขึ้น จากที่เราโดนไล่บีบอยู่ดีเหมือนเราเสียเปรียบเนี่ยครับ เปิดบอลไปยังพื้นที่ตรงนี้ ไปยังเพื่อนคนนี้เป็นไง เพื่อนคนนี้ได้บอลปั้ง เป็นไงครับ คู่ต่อสู้ก็ เป็นไงครับ กลายเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ อยู่ดีๆโดนอะไรไล่บีบอยู่ดี อยู่ดีบอลมาที่นี้ เพื่อนเราเป็นไง ได้บอลปุ๊บ ได้บอลพร้อมที่จะเลี้ยงหลบยิงได้เลย เห็นปะ และต่อให้เพื่อนเราโดนประกบ รู้อะไรไหมครับ มันคือสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสอง ยังไงยังไงเพื่อนเราก็มีทางรอด นี่เราคิดเผื่อเพื่อนเลยว่าแบบโอเคแบบเรากำลังแย่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราส่งบอลไปให้เพื่อน เราก็เราก็คิดว่าแบบเพื่อนก็กำลังแย่เพราะโดนประกบไม่ใช่เลยนะครับ เพื่อนก็มีทางรอด เพื่อนมีทิศทางเหล่านี้เห็นไหมทิศทางแปดทิศทางเห็นเปล่า เพื่อนมีทิศทางเอาตัวรอดอยู่ เพื่อนอาจจะแบบได้บอลพักบอลคืน ได้บอลเลี้ยงหลบ หรือว่าไปทิศทางต่างๆเหล่านี้ได้หมดเลย อย่างน้อยคืออะไร อย่างน้อยคือคู่ต่อสู้คลายความกดดันจากพื้นที่บริเวณนี้ของเราไปแล้ว เห็นปะ แล้วก็สบายแล้วเห็นไหม อย่างเราได้บอลตัวนี้อ่ะ เราได้บอลตัวนี้ โดนคู่ต่อสู้ไล่บีบ ปัง วิ่งมาเลย เนี่ย วิ่งวิ่งมานะครับ ทำไง อ๋อ โดนบีบแล้วทำไงดีเป็นไงครับ ไม่ต้องตกใจ จับบอลนิ่งๆ โชว์หล่อซะหน่อย เพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะเราสามารถสร้างทิศทางแปดทิศทางรอบๆตัวเราได้ พอเราสร้างได้แล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าโอเคคู่ต่อสู้มาบีบตรงทิศทางนี้ใช่ไหมเราก็ไปทางนี้ได้เลย อย่างเงี้ยเห็นปะง่ายปะ คู่ต่อสู้บีบบีบบีบข้างหน้าอย่างนี้อ้าวล็อกกลับหลังคือให้ผู้รักษาประตู ล็อกกลับหลังเลี้ยงไปซะหน่อยนะครับ ดูว่าคู่ต่อสู้ตามไหมไม่ตามอ่ะส่งออกข้างให้เพื่อนอย่างเงี้ย ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนอะปะมันง่ายปะเห็นไหมว่าไม่เป็นอย่างนั้นมันทำได้ ผมถึงบอกนะครับ นี่คือสิ่งเดียวที่แบบจะเปลี่ยนชีวิตการเล่นกองหลังเรา หรือถ้าใครอยากแบบเทพมากขึ้นนะครับ แบบโคตรเทพจริงๆเนี่ยเราเอาเรื่องของ การมองแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่ในสนามมาใช้ได้เลยอย่างเงี้ย เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปกติแบบที่ผมบอกก็คือสร้างแบบทิศทางรอบตัวใช่ป่ะอ่าทีนี้สร้างวงลิงชิงบอลสนามใหญ่ด้วยปั้งเห็นป่ะ เรานอกจากเรามีแปดทิศทางในการเอาตัวรอดของเราแล้ว เรายังมีวงลิงชิงบอลสนามใหญ่ ที่แบบ ช่วยให้เราโจมตีคู่ต่อสู้ได้เร็วขึ้นอีกแบบได้บอลอยู่ดีเราจะเปิดไปให้ข้างหน้าเลยก็ได้ เราเห็น สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราเห็นได้เร็วได้ชัดขึ้น ซึ่งสิ่งสำคัญคือเราต้องมองรอบๆตัวด้วยนั่นคือสาเหตุนะครับที่เราต้องมองรอบๆตัว มองรอบๆตัวเห็นภาพแบบนี้เห็นภาพลิงชิงบอลสนามใหญ่เห็นทิศทางไปทิศทางรอบตัวเราง่ายสบาย เล่นกองหลังชิลเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุด ที่แบบที่ทุกคนรู้ไปแล้วอ่ะเราไม่ใช้ในสนามจริงได้เลยลงสนามจริงเป็นไง เราก็ได้บอลอยู่แถวนี้ถูกป่ะ เออได้บอลแถวๆเนี้ย เราก็สร้างอะไรสร้างทิศทางไปทิศทางอ่าเราเราก็ลากให้สุดเส้นเราก็รู้แล้วว่า เราจะไปทางไหนได้บ้างคู่ต่อสู้บีบทางไหนนู่นนี่นั่นบีบหนึ่งสองสามแล้วก็ไปทางอีกทางหนึ่งที่มีทิศทางโอเคป่ะแล้วแบบพอเราไปแล้วใช่ไหมแล้วก็แบบเฮ้ย มันโดนบีบอีกอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างทิศทางไปทิศทางใหม่ลากให้สุดเส้นสนามนึกออกไหมภาพนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแล้วเรารู้อะไรป่ะ ถ้าใครแบบใครเทพชำนาญแล้วนะครับ เราก็สร้างมุมชิงบอลสนามใหญ่สร้างมุมมองแบบนี้ง่ายไหมแบบได้บอลปุ๊บเราจิ้มได้เลยว่าจะส่งให้ใครอ่ะ นั่นคือสาเหตุที่เราแบบฝึกรับบอลส่งบอลเล่นลูกอากาศนู่นนี่นั่น ฝึก basic ต่างๆให้แน่นเพื่ออะไรเพื่อแบบเพื่อมาแก้สถานการณ์ตรงนี้ เราคงไม่อยากจะแบบรู้ว่าจะต้องส่งให้เพื่อน แต่ว่าเราจับบอลพลาดหรือว่าแบบเขาเรียกไง เปิดบอลไม่แม่นอย่างเงี้ย บางทีเราทำดีแล้วนะครับทำดีแล้วโหเปิดบอลดีมาก แต่ไหมครับ มันไม่แรงพอทิศทางได้แล้ว แต่ไม่แรงพอก็ไม่ถึงเพื่อนอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่แบบก็ย้อนไปที่ basic ฟุตบอลเราอีก ดังนั้นนะครับมีแค่สองอย่างที่เราแบบที่อาจจะทำให้เราแบบเล่นกองหลังยากคือเราไม่มีมุมมองแบบนี้ ไม่มีมุมมองแปดทิศทาง ไม่มีมุมมองดีจีบอลสนามใหญ่ แล้วก็ไม่มี basic ที่ดีพอ ทุกคนมี basic อยู่แล้ว ทุกคนเตะบอลทุกคนเก่งอยู่แล้ว แต่มันดีพอหรือเปล่า เออ มันดีพอไหม ดังนั้นนะครับ ใครที่เล่นกองหลังนำไปใช้ในสนาม ผมขอแค่ทุกคนลงสนามแล้วนึกถึงแค่สามข้อนี้ แปดทิศทาง แปดทิศทางนะครับ แปดทิศทางลากให้สุดเส้น สร้างวงลิงชิบอลสนามใหญ่ปังแล้วเราก็ต้องมี basic ที่ดีด้วย โอเคไหม ใครมีคำถาม ใครมีคอมเมนต์ เชิญได้ด้านล่าง